ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรรม เมื่อจวนเจียน ถ้าเป็นภาษาบาลีก็เขียนว่าอาสันนกรรม อสระอา แล้วก็สอ เสือนอหนูจุดใต้แล้วก็นอหนูแล้วก็กอมอจุดใต้แล้วก็มอ อาสันนกรรม แล้วกรรมเมื่ออาสันคือตาย เรียกกรรมเมื่อจวนเจียนคือเมื่อจะตาย นี่ก็เป็นกรรมที่ ได้กระทำไว้ในขณะที่จวนจะตายอยู่แล้ว ถ้าคนจะตายอยู่แล้วแต่เผอิญได้คิดนึกในทางดีได้เห็นอะไรในที่ดีเกิดความคิดนึกในทางดี หรือว่าได้ทำบุญกุศลเมื่อจวนเจียนจะตายอยู่แล้วอย่างนี้ก็จะเรียกว่าอาสันนกรรมได้เหมือนกัน คือแต่หมายถึงการกระทำในทางใจนะ เช่นเราทำบุญนี่มันทำด้วยใจนะแล้วการกระทำนั่นกระทำเมื่อจวนเจียนจะตาย กรรมอย่างนี้ก็เรียกว่ากรรมเมื่อจวนเจียนคืออาสันนกรรม เป็นการบัญญัติทางศีลธรรมอย่างที่มีสัตว์มีบุคคล รวมอยู่ในกรรม12แห่งคัมภีร์วิสุทธิมรรค กรรมในหมวดกรรมที่ให้ผลตามลำดับ ต้องแสดง ความดีไว้ว่า ไอ้กรรมที่ทำเมื่อใกล้จะตายนั่นน่ะมันจะชิงโอกาสให้ผลได้ ง่ายที่สุด โดยเขาเปรียบไว้ในเรื่องนั้นๆว่า เหมือนกับวัวตัวหนึ่ง มันอยู่ที่ปากคอกอยู่แล้ว พอเจ้าของเปิดคอกมันก็ออกได้ก่อนตัวอื่นๆแม้จะมีกำลังแข็งแรงอะไรก็ตามตัวที่อยู่ที่ปากคอก เป็นตัวที่อ่อนแอไม่ค่อยมีแรงมันก็ออกได้ก่อนเพราะมันอยู่ที่ปากคอก แล้วในกรรมที่กระทำเมื่อจวนเจียนจะตายนั่นแหละ มีหวังที่จะได้ โอกาสให้ผลเร็ว จึงเกิดมีความนิยมในทางศีลธรรมขึ้นมาว่า ให้พยายามทำกรรมดีที่สุดเมื่อจวนเจียนจะตาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อจะดับจิตแล้วขอให้ระลึกนึกถึงกรรมดีทั้งหลายต่างๆที่ได้เคยกระทำไว้แต่กาลก่อนนี่ให้มาแจ่มแจ้งอยู่ในใจในขณะนั้น แล้วก็ดับจิตไป นี่ถือว่าเป็น อุบายที่ดีที่สุด สำหรับที่จะรับผลกรรมที่ดีของตน ที่ในทางที่ตรงกันข้าม เป็นคนทำบาปหยาบช้าลามกเป็นอันธพาล มันเกิดเป็นนึกได้ถึงกรรมอะไรที่เคยทำไว้แต่กาลก่อน มันก็เกิดเป็นกรรมเลวขึ้นมาในขณะนั้นเมื่อจวนเจียนจะตายแล้วมันก็ตายลงไปในความรู้สึกอย่างนั้นกรรมนั้นมันก็ให้ผลก่อน อีกเหมือนกัน เขาจึงสอนให้ คนหลีกเลี่ยงกรรมชนิดนี้ พอจะตายแล้วก็พยายามนึกถึงกรรมดีเท่านั้น ให้มันเป็นเหมือนกับมาอยู่ปากคอกก่อนแล้วก็ออกมาก่อนก็ได้รับผลก่อน มีคำว่าอาสันนกรรมหรือกรรมเมื่อจวนเจียนอธิบายอย่างนี้